วอุ๊ยสายแล้วสายแล้ว เฮ้ยมาสาย <coughs> ครูเขาจะว่าอะไรไหมเนี่ยดีนะครูยังไม่เข้า มาแล้วจ้านักเรียน นี่เปรี้ยว ครูเห็นนะ เมื่อเช้าอ่ะ เธออ่ะมาสายมาก ครูยังไม่เห็นเธอเข้าแถวเลยด้วยซ้ำครูคะแต่หนูมาเช้านะคะ ครูไม่เห็นหนูเข้าแถวเองหรือเปล่า หนูอยู่ตรงแถวกลางๆนะคะ ไม่ได้อยู่ข้างหลังข้างหน้า แต่วันนี้ครูเป็นเวรนะจ๊ะ เป็นเวรแบบว่าเวรเฝ้า นักเรียนที่เข้ามาในโรงเรียน ครูไม่เห็นหนูเลยอะจ้า หนูมาสายใช่ไหมจ๊ะเปรี้ยว เออ ใช่ค่ะ คุณรู้ได้ไงเนี่ย เฮ้ย ต้องลบคะแนนเราอีกแน่เลย คะแนนก็จะไม่มีจะให้ลบและ จะลบอีก งั้นครูขอลบคะแนนละกันนะ จึ๊บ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  อ่ะ ครูลบให้เรียบร้อยแล้ว ครูลบไปประมาณ2คะแนนนะ เนื่องจากมาสาย อ่ะทุกคนงั้นมาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่า เฮ้ย เลิกเรียนสักที ไม่อยากเรียนกับครูเพนสีเลย ครูเพนสีอะขี้บ่น แถมเวลาเรามาสายยังจะลบคะแนนเราอีก ครูประจำชั้นก็ไม่ใช่ เฮ้ย เอ้ยไหนดูซิ อาหารเที่ยงนี้มีอะไร ฮะ อาหาร อะไรแบบเดิมอีกแล้วเหรอเนี่ย โอ้ยน่าเบื่อจริงๆ อาหารแบบเดิมๆทุกวันเลยไม่อยากจะกิน ไปดีกว่า ไปแอบอยู่ในห้องน้ำดีกว่าแล้วอ้างว่าท้องเสีย ดีนะก่อนมาโรงเรียนเมื่อเช้า ฉันซื้อชาเขียวเอาไว้ กินรองท้องไว้ก่อนก็ได้ เดี๋ยว พอแบบว่าคนเริ่มหมดโรงอาหารแล้วฉันไปสหกรณ์ ไปซื้อขนมมากินคนเดียวนี่แหละ ไม่ต้องแบ่งใครด้วย โอ๊ย กินแป๊บเดียวก็หมด น่าเบื่อจริงๆ ไปหมดกันทั้งโรงอาหารยังเนี่ย แอบดูก่อน โอ้ หมดแล้ว งั้นเดี๋ยว ทางสะดวก งั้นเรามา สหกรณ์เอ้ย แอบไปห้องพักครูดีกว่าไหนดูซิ มีอะไรบ้าง เฮ้ย ครูมีของอร่อยแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย สงสัยต้องจิกไปกินเองแล้ว อาหารที่โรงเรียนไม่อร่อยเลย อาหารห้องพักครูนี่แหละอร่อยที่สุด เอ้ย แต่ต้องรีบออกไปก่อนเดี๋ยว จะมีคนมาเห็น อุ๊ย ไปไปไป โอ้ย ฉันสั่งอาหารมากินนะยะ พวกแกก็ได้กินแค่อาหารโรงเรียน ฉันน่ะแม่ฉันน่ะไม่จ่ายค่าอาหารโรงเรียนให้หรอก เนื่องจากมันว่า ไม่อร่อยอะ แม่ฉันจ่ายค่าอาหารให้โรงเรียนนะ แต่ว่าฉันน่ะ แม่ฉันบอกมาว่าไม่ต้องกินหรอกลูก เดี๋ยวแม่สั่งอาหารให้กิน ณ เวลาเลิกเรียน โอ้ยเลิกเรียนสักที ครูเพ็ญศรีนี่ก็สั่งงานเยอะแยะ ครูสมรศรีก็ไม่มา ดูห้องเลย โอ้ย ขับรถกลับบ้านก่อนดีกว่า โอ้ย อะไรเนี่ย คนพลุกพล่านจริงๆ คนเยอะอะไรขนาดนี้ อยู่แต่บ้านกันก็ไม่ได้ต้องออกมาข้างนอก ฮะ วันนี้เหนื่อยจริงๆ ครูสมรศรีนี่ต้องเจอดี คนอย่างคนแบบฉัน ครูสมรศรีนะ ถ้าสั่งงานเยอะอีกครั้ง ครูสมรศรีไม่รอดแน่ แล้วก็ครูเพ็ญศรีด้วย ครูเพ็ญศรีก็ขี้บ่นน่ารำคาญจริงๆ ไม่อยากจะไปโรงเรียนเลย เจอแต่ครูสมรศรี กับครูเพ็ญศรี วันๆก็เอาแต่สั่งงานสอนก็ไม่ได้สอนสอนไม่รู้เรื่องด้วย สงสัยฉันต้องไปอาบน้ำแต่งตัวก่อน นี่เสร็จแล้ว ไปหาครูสมรศรีดีกว่า ฉันน่ะรู้บ้านครูสมรศรีอยู่นะ <laughs> ไม่รอดแน่ และอะไรเนี่ยแถวบ้านฉันมีอะไรเนี่ย ต้องมานั่งอ่านทีละบ้านอีกเปิดอะไรกันเนี่ย ห้องควบคุมเกม หน่วยบริหาร อะไรของแกเนี่ย สควิดเกม ลานเกม ตลาดนั้นสควิดเกมที่เป็นปลาหมึกปะ ปลาหมึกเกม โอ้ สคริปต์เกม VP7 หลัง 34 ไปพักได้นะ อะไรกันเนี่ย มีการแบ่งชนชั้นกันด้วยเหรอ รับจ้าง หมอราตามตลาด หมอรำ เปิดคอนเสิร์ตอะไรกันอีกเนี่ย สควิดเกมหรือคอนเสิร์ตกันเนี่ย แต่ครูสมรศรี อยู่ในห้องนี้แน่นอน ครูสมรศรีอาจต้องชอบขายตัวแน่ๆ ฮะ ไหนพี่ชายบอกว่าให้ฉันมานั่งรอในนี้ไง ฉันนั่งรอจนจะมาเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ย เมื่อไหร่จะมาสักที ก๊อกก๊อกก๊อก โอ้ยเสียงใครอีกเนี่ยไปเปิดประตูก่อน เอ๊ะ เปรี้ยว เปรี้ยวมีอะไรจ๊ะ มาที่ห้องครูทำไม ครูคะ ครูขายตัวให้พวกรุ่นใหญ่เหรอคะ ครูไม่ได้ขายตัวนะจ๊ะ ครูแค่เป็นน้องสาวนะจ๊ะ แล้วพี่ชายครูให้มานั่งรอในนี้ แล้วก็พี่ชายครูยังไม่ขึ้นมา ครูก็นั่งรอตั้งนานแล้วอะจ๊ะ หนูมีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ ดูแต่งตัวซิแต่งตัวไม่สมกับวัยเลยนะ เนี่ย ควรไปซื้อเสื้อใหม่นะจ๊ะ เดี๋ยวครูจะออกให้ ซื้อไหม เดี๋ยวครูพาไป หนูไม่ได้จะมา โอ๊ย อะไรเนี่ย หนูไม่ได้จะมาไอ้นี่หรอกนะคะ มาคุยกับครูเล่นๆ หนูแค่จะมาสั่งสอนครูว่า ครูอย่าสั่งงานเยอะได้ไหมคะ เด็กก็ไม่ได้มีเวลาเยอะขนาดนั้นนะ ถ้าครูยังสั่งงานเยอะอีก วันหลังคุณครูไม่รอดแน่ หนูเตือนแค่นี้นะคะ เชอะ เอ๊ะ อะไรของมันเนี่ย ช่างมันเถอะ เราก็จะสั่งงานเยอะเหมือนเดิมนั่นแหละ <laughs> น่าเบื่อจริงๆเลย คนแถวนี้ก็อะไรกันก็ไม่รู้ ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านมาก <sighs> กลับบ้านดีกว่า ก็จบกันไปแล้วนะคะกับเรื่องสก๊อยยำไก่แซ่บอันนี้เป็น EP 1 นะ ยังจะมี EP ต่อไปแน่นอนแต่ไม่รู้ว่าจะมาวันไหน อันนี้คือน้องเปรี้ยวนะคะ เป็นแบบว่านางเอก กับครูสมรศรีนั่นคือเราเองอีกคน ก็คือแต่งตัว เอ้ยไม่ใช่สมรศรีครูเพ็ญศรี ก็คือไม่ค่อยมีอะไรเลย ตัวละครก็ไม่ค่อยเยอะ เดี๋ยว EP ต่อไปต้องมีตัวละครเยอะกว่านี้แน่นอน ติดตามตอนต่อไป บ๊ายบายนะคะทุกมั่ว รอให้มันถึง10 นาทีก่อน โอเคครบแล้ว บ๊ายบายนะ